สวัสดีค่ะ วันนี้ VERYWIGS นะคะ จะมารีวิวแฮร์พีชปิดผมบางเสริมผมหนานะคะ ตัวที่แม่ค้าหยิบมาจะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็นงานทอ Full Silk หนังศีรษะเสมือนจริงสุขภาพดีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวพื้นงานกันนะคะ พื้นงานของเขานะคะ จะมีความลึกอยู่ที่ประมาณ 5 นิ้ว ความกว้างอยู่ที่ประมาณ 4.7 นิ้วนะคะ แล้วก็ความยาวเส้นผมวัดจากกลางศีรษะตรงนี้นะคะ ยาวลงมาจนถึงปลายสไลด์ จะอยู่ที่ประมาณ 14 นิ้วค่ะตัวนี้นะคะก็จะมาพร้อมกับกิ๊บป๊อกแป๊กนะคะ ทั้งหมด 4 ตัว ถ้าหากลูกค้าคิดว่ามันน้อยไปนะคะ สามารถเย็บเพิ่มได้ หรือว่ามันเยอะไปก็เลาะออกได้ คือแล้วแต่ลูกค้าเลยฟรีสไตล์มากนะคะ วิธีการใส่ก็คือเปิดกิ๊บป๊อกแป๊กอย่างนี้นะคะ เปิดออกมาให้ครบ 4 ตัว จากนั้นวางตรงบริเวณที่เรามีปัญหานะคะ หรือว่าวางตรงบริเวณแสกของเรา ซึ่งแม่ค้าไม่ได้มีปัญหาหนักมาก แต่แม่ค้าจะแสกบาง แม่ค้าก็เลยจะวางไว้ตรงแสกนะคะ นี่แหละค่ะจากนั้นก็ดึงพื้นงานนะคะ ให้ตึงๆ แล้วก็ค่อยๆไล่ติดกิ๊บค่ะ แบบนี้เลย ก็หลังจากนั้นก็ไปจัดแต่งทรงผมนะคะ แต่ที่แม่ค้าทำอยู่เป็นประจำเลยนะคะ ก็จะใช้หวีสับหวีวิกโดยเฉพาะหรือว่าหวีสับหวี hairpiece นะคะ ก็จะไม่มีปุ่มตรงนี้ทำให้การหวีลื่นไหลไม่สะดุดนะคะ แล้วก็จะช่วยถนอมเส้นผมด้วย นี่ค่ะ แล้วก็หวีไปเลย หวีก่อนที่เราจะไปจัดแต่งทรงผมต่างๆนะคะใครที่ผมยาวมาแม่ค้านะคะ สามารถใช้ความยาว 14 นิ้วได้นะคะ จะเห็นว่าแทบจะไม่ต่างกันเลยนะ ส่วนใครที่สีผมเดียวกับแม่ค้าหรือว่าทำสีพิเศษเนี่ยสามารถสั่งทางร้านเรานะคะ ไปทำสีพิเศษได้ก็คือเราสามารถเปลี่ยนตัว hairpiece เนี่ยให้เป็นสีเดียวกับสีผมเราได้นะคะ ซึ่ง hairpiece ร้านเราจะเป็นสีผมธรรมชาติทั้งหมดเลยนะคะ ก็หวีจนกว่ามันจะรู้สึกว่ามันเข้ากัน แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองใส่แล้วก็มีความมั่นใจที่สุดนะคะ จากนั้นก็จัดแต่งทรงผมด้วยการหนีบหรือว่าไดก็ได้ เพราะว่าแฮร์พีชผมแท้ 100% นะคะ หนีบไดม้วนได้หมดเลย ผมไม่ละลายนะคะ เนี่ยค่ะแม่ค้าก็หนีบตรงนี้เพราะเมื่อกี้มันกระดก หนีบปกติได้เลยค่ะ จัดแต่งทรงผมเหมือนผมเราจริงๆได้เลยนะคะ หรือลูกค้าจะไปเข้าซาลอนจัดแต่งทรงผมอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะค่ะก็อันนี้แม่ค้าก็จะแต่งทรงผมเรียบร้อยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าท่านใดอยากจัดแต่งทรงผมแบบเป๊ะๆปังๆเนี่ยลูกค้าสามารถไปไดสเปรย์หรือว่าเข้าซาลอนอะไรอย่างนี้ได้นะคะ หรือลูกค้าท่านใดที่อยากจะรวบผมก็รวบได้นะคะ แค่รวบผมอย่างเงี้ยแล้วก็มัดผมอะไรเงี้ยได้ปกติเลยนะคะ หรือว่าจะติดกิ๊บก็ได้แม่ค้าก็ใช้กิ๊บอันนี้คือผู้หญิงก็ใช้กิ๊บอันนี้กันเยอะเนาะกิ๊บที่มันเป็นแบบอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรแต่ว่าเราสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะคะ ก็คือลูกค้าท่านใดที่ชอบเก็บผมแบบนี้แล้วกังวลว่าใส่แฮร์พีชแล้วจะเก็บผมได้ไหมก็บอกได้เลยว่าเก็บได้ปกตินะคะ แบบนี้เลย เดี๋ยวก่อนไปนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะให้ดูหนังเสียเสมือนจริงนะคะ ค่ะหากลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจตัวนี้นะคะหรือว่าดูรีวิวแล้วรู้สึกชอบหรือมีคำถามก็ทักมาหา VERYWIGS ได้นะคะ ขอบคุณค่ะ